ตอนนี้ห้องนี้ไพ่มาไม่เกินสองตัดค่ะ แนะนำการเดินเงินนะคะ แล้วก็เทคนิคการอ่านเขาไพ่ วันนี้จะใช้เทคนิคการอ่านเขาไพ่เก้ารูปแบบ แล้วก็ดูสามเกลอควบคู่กันไปค่ะ ตอนนี้ไพ่มาไม่เกินสามตัด แต่ไม้แรกนะ หนูจะเล่นตามไพ่โปร่ง ตอนนี้ไพ่โปร่งมาในรูปแบบปิงปองนะคะ ไม้แรกขอไป player เลยละกันค่ะ
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัต
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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  she call มา what the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตากระตากแน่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 บ้านผมมาอยู่ฝั่ง
เมื่อตามเขาไพ่โปร่งนะคะ ไพ่โปร่งมันในรูปแบบปิงปองค่ะ ถ้าเราจะเล่นตามไพ่โปร่งนะคะ ต้องไปแดง banker นะ ไม้นี้ ขอไปแดง banker ละกันค่ะ ขอตัดเขาไพ่มังกรนะ ตอนนี้มังกรมันมาสี่ไม้นะคะ แต่ไม้นี้ขอตัดมังกรละกันค่ะ ขอไปแดง banker นะคะ ตามเขาไพ่โปร่งไป ไพ่โปร่งมาในรูปแบบปิงปอง
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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  she call มา what the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตากระตากแน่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 บ้านผมมาอยู่ฝั่ง
ไม้นี้นะคะ ขอไปน้ำเงิน player ละกันค่ะ ขอเปลี่ยนมาตามเขาไพ่ไม้ขีด ถ้าจะเล่นตามเขาไพ่ไม้ขีดมาในรูปแบบปิงปองต้องไปน้ำเงิน player ขอแนะนำแบบนี้ละกันค่ะ สามเกลอพวกนี้ ไพ่โปร่ง ไพ่ทึบ ไพ่ไม้ขีด เวลาเขาไพ่มาสวยเนี่ยเนี่ยมันไหลมายาวๆ แล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะตัดได้นะคะ เหมือนเขาไพ่มังกรนะคะ ก็ต้องระวังไว้เหมือนกัน
อปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่ แน่แน่แน่ she call มา what the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตากระตากแน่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 บ้านผมมาอยู่ฝั่งธน แน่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 เพื่อนผมมานอนกล
อย่าเซ็กตื่นมากินข้าวเร็ว
แน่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 พวกผมรวยแล้วไม่มีวันจนแน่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  อยู่
ถ้าจะตามไพ่ทึบนะคะ มันมาในรูปแบบสองตัดสองต้องไปน้ำเงินนะ ไม้นี้ขอไปน้ำเงิน player ละกันค่ะ ตามเขาไพ่ทึบไปค่ะ มาลุ้นกันไม้นี้
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนา
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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  she call มา what the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตาก
ไม้นี้จอตามไพ่ทึบไปต่อละกันนะคะ ไพ่ทึบกำลังมาสวยเลยค่ะ มาในรูปแบบสองตัดสองไม้นี้จะไปน้ำเงิน player นะคะ แล้วก็คิดว่าไพ่หลัก มาในรูปแบบสี่ตัดหนึ่งตัดสี่ด้วยนะคะ ไม้นี้ขอไปน้ำเงิน player ค่ะ all in ไปเลยค่ะ
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคือ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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  she call มา what the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตาก